มันมีเรื่องเล่าของตัวละคร บี
ครับ
บี เนี่ยไปบอกหลายๆคนนะครับว่าการจะสร้างปฏิสัมพันธ์หรือทำให้ใครมาเข้าอยู่ใน อำนาจการควบคุมของเขาเนี่ยเขาจะใช้หลักพูดเรื่องอดีตชาติ
อืม
อดีตชาติเป็นนักรบเคียงบ่าเคียงไหล่กันมาฉันเลยให้เธอเป็นมือขวาของฉันในการทำงานนี้ในมูลนิธินะ
อุ้ยตาย
เออแล้วเวลาจะพูดกับผู้หญิงเนี่ยครับชาติที่แล้วเขาเป็นกษัตริย์มองโก
อุ้ยตาย
อ่ากษัตริย์มองโกแล้วก็คือใช้เวลา
เจงกิสข่านหรือเปล่า
มีชื่อด้วยแต่ว่าช่างมันเถอะ
เหรอ
ไปรบมาทำให้ไม่มีเวลาให้ลูกสาวชาตินี้ก็เลยขอชดใช้ด้วยการเธอคือลูกฉันเมื่อชาติที่แล้วฉันขอดูแลเธอแต่จริงๆการดูแลเขาเนี่ยมันไม่ควรไม่ไม่ควรเป็นเรื่องชู้สาวที่แบบมีความสัมพันธ์ทางเพศอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับอันนี้เป็นเป็นเรื่องที่ผมเล่าตัวละคร บี นะครับ
อืม
ซึ่ง เอ่อมีการไปบอกพยานหลายๆคนนะครับซึ่งอันนี้เป็นพยานที่เชื่อถือได้เนื่องจากมีมากกว่าสิบคนที่พูดเรื่องเดียวกันนะครับเช่นพี่หนุ่มฟังนะ
ครับ
จริงๆเขาเป็นหนึ่งในห้าผู้วิเศษ
เขาบอกว่าเขาคือหนึ่งในห้าผู้วิเศษ
หนึ่งในห้าผู้วิเศษที่เอ่อตอนนี้เป็นสายลับรัสเซีย
อุ้ยตาย
อืม
เดี๋ยวนะ
ยังไม่จบพี่หนุ่มอย่าเพิ่งอุ๊ย
ฮะ
ฟังให้จบก่อนครับ
มีอย่างนี้ด้วยวะเป็นสายลับรัสเซีย
ถูก ลักพาตัวไปโดยสายลับรัสเซียแล้วก็ไปฝึกถูกเลี้ยงมาโดยอัศวินวาติกันผมไปหาข้อมูลมาแล้วนะครับการจะเป็นลูกบุญธรรมของอัศวินวาติกันได้ต้องมีคำสั่งแต่งตั้งจากศาสนาจักรซึ่งมีลายลักษณ์อักษรอันนี้ยังไม่พีคเท่าไหร่นะพี่หนุ่มเอาเอาแค่นี้ก่อนเนาะรอบนี้แล้วก็เอาจริงๆแล้วผมพูดในแง่ของอาชญาวิทยาและในด้านกฎหมายและการกระบวนการยุติธรรมนะครับกายภาพและสมองของนายบีอ่ะไม่ได้เป็นเลิศขนาดที่จะได้รับความไว้ใจให้ดำรงตำแหน่งสายลับ
อืม อืม
แต่ถ้าเป็นนักอ่านการ์ตูนญี่ปุ่นอะไรเงี้ย
ได้
ได้อืมแต่ไม่ใช่สายลับ
ไม่แต่เขาเป็นเป็นห้าหนึ่งในห้าผู้วิเศษนะ
เอางี้โดนลักพาตัวเวลาที่บอกว่าโดนลักพาตัวไปอ่ะผมมีสมุดพกเขาอ่ะว่ามึงเรียนได้เกรดเท่าไหร่อ่ะแล้วมึงเออ
มีมีสมุดพกของ
ในโรงเรียนไทยอ่ะ
ของบีนะ
อืม
บีนามสมมุตินะนะ
ใช่ครับแล้วโดนลักพาตัวแล้วเรียนในไทยไปด้วยออนไลน์เหรอ
นี่เขาไปเล่าให้คนเป็นสิบคนฟังอย่างนี้เลย
ถูกต้อง
แล้วพร้อมที่จะยืนยันเลยว่า
แน่นอนครับแต่พูดอะไรมากก็จะมีพวกที่ยังไม่ตื่นน่ะ เอฟ ซี เขาอะยังคงโจมตีว่าผมว่าผมมีเรื่องบาดหมางส่วนตัวถามจริงผมไม่รู้จักคนนี้เลย